สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาววันอังคารนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาววันอังคารใน EP นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาววันอังคารทุกคนนะคะ แล้วก็ชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาววันอังคาร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่9เหรียญค่ะ 5เหรียญนะคะ 2ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ชาววันอังคารค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู อาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ มันมีการเขาเรียกว่า มีคน มาตามตื้อตามจีบคุณหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะเป็น คนที่คุณ คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้โดยที่ว่าเขาอาจจะไม่ถูกสเปคคุณนะคะ หรือว่าคุณอาจจะ ยังไม่ได้เปิดใจ แต่ก็มีคนมาตามจีบนะคะ มาตามตื้อ มาคอยดูแล นะคะ ส่งขนมให้ ส่งดอกไม้ให้นะคะ ส่งข้าวส่งน้ำให้อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ Grab นะ ไม่ใช่แบบว่า Food Delivery นะคะ ก็เป็นคนที่เขาชอบคุณนะคะ มากๆนะ ก็ตามค่ะ ตามสืบตามส่องนะคะ คุณไปไหนก็จะตามไปด้วยทุกที่นะคะ คอยใส่ใจ คอยดูแลนะคะ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะคะ นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์แนวโน้มต่างๆ ในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ชาววันอังคารคุณจะมีท่าทีนะคะ จะสนใจเขาบ้างไหมนะคะ มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ใบที่2นะคะได้เป็นไพ่1ไม้เท้าค่ะ10ถ้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นไพ่7ไม้เท้าค่ะ ชาววันอังคารค่ะคุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุน้ำกรกฎ มีนพิจิกโดดเด่นมากๆนะคะในชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะ คนที่เข้ามานะคะไม่รู้สึกว่า ตัวคุณค่อนข้างที่จะปิดกั้นเพราะอะไรไม่มองว่าคนที่เข้ามาน่าจะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขา อาจจะ ไม่ค่อยจริงใจกับคุณหรือเปล่า เป็นคนที่มีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกได้ว่าเขามี เรื่องราวปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ อาจจะเป็นคนที่ มี พันธะภาระผูกติดผูกพันนะคะหรือนะคะ คุณอาจจะไปรู้นะคะว่าเขาคนนี้ มี แฟนมีคนรักอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วก็ พยายามที่จะมาตามจีบคุณตามตื้อคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณไม่ชอบนะคะก็ มีเขาเรียกว่ามีกำแพงนะ พยายามสร้างกำแพงพยายามแบบว่าไม่ให้เขาเข้าใกล้นะพยายามที่จะฟีดตัว ออกมาพยายามที่จะแบบ กันทุกวิถีทางอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ มีคนที่ชอบมีคนรักมีแฟนมีครอบครัวแล้วแต่ก็ มีคนเข้ามาชอบคุณอีกทีนึงอะไรประมาณเนี้ยเนาะแล้วก็คุณก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะไม่ควรแล้วก็คุณก็พยายามที่จะ กันพยายามที่จะแบบไม่เอาอะไรประมาณเนี้ยก็คือสร้างกำแพงนะคะแล้วก็เลือกที่จะ ไม่อยากจะยุ่งด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่เขาก็ยังมีความพยายามที่จะ เข้าหาคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาววันอังคารจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่8ถ้วยนะคะ ควีนถือถ้วยค่ะ ควีนถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่4ไม้เท้านะคะ ชาววันอังคารคะ ในอนาคต ความรักของคุณนะ ไม่รู้สึกว่าคุณจะ หันหลังให้จริงๆอ่ะ หันหลังให้กับทุกคนที่เข้ามานะคะ คุณ ไม่เอาจริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณยังไม่อยากจะเปิดใจก็ตามนะคะ อาจจะเป็นเขา ไม่เปิดเผยนะคะ มีลับลมคมใน หรือว่าเขาไม่ชัดเจน หรือว่าเขามีเจ้าของแล้ว หรือคุณมีเจ้าของแล้วอะไรก็ตาม นะคะ คุณเลือกที่จะไม่ยอมที่จะให้ใครเข้ามา หันหลังให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็โฟกัสตัวเอง โฟกัสในเรื่องราวของการงาน การเงิน ความมั่นคงนะคะ ไม่เอาอะไรเลย ในเรื่องราวของความรักนะคะ คุณอาจจะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจจริงๆนะคะ คุณอาจจะอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ นะคะ ตอนนี้คุณกำลังเจริญก้าวหน้าในเรื่องงาน เจริญก้าวหน้านะคะ ในเรื่องราวของการ ทำมาหากินหาเงินนะคะ เงินกำลังเข้างานกำลังมาอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ ทำให้คุณ ไม่อยากจะ ไปเสียเวลาเสียดายความคิดนะคะ นะ ที่จะเอาใจไป คิดนะคะ กับเรื่องราวในเรื่องราวของความรักอะไรประมาณนี้ คุณรู้สึกว่ามันปวดหัว มัน ไร้สาระ ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาววันอังคารค่ะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่9ถ้วยนะคะ ไพ่2ดาบค่ะ ไพ่8ไม้เท้าขอโทษค่ะ ไพ่8ดาบนะ แล้วก็เป็นไพ่ควีนถือดาบค่ะ ชาววันอังคารค่ะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าหากคุณไม่สนใจเนาะ มีคนเข้ามาก็จริง ถ้าหากคุณไม่สนใจก็เฉยๆไป เราก็อย่าไปมอง อย่าไป สนใจ นะคะ เดี๋ยวเขาก็เลิกพยายามเอง เนาะ ก็ถ้าหากคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ แล้วก็ไม่ได้สนใจใครที่คนที่เขาเข้ามาค่ะ คุณก็อยู่นิ่งๆเฉยๆไว้นั่นแหละค่ะ เนาะ หรือไม่ก็คุณก็ต้องบอกเขาไปตรงๆว่า ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมนะ ยังไม่เปิดใจนะ ขอทำงานก่อน เป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วกันอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะถ้าคุณอยากจะถนอมน้ำใจนะคะก็ การบอกไปว่าเรายังไม่พร้อมแล้วก็ เรายังไม่ต้องการที่จะมีใครในตอนนี้เรายังอยากที่จะทำงานอยากที่จะหาเงินอยากที่จะสร้างความมั่นคงก่อน อยากจะโฟกัสในเรื่องราวของการงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะพูดได้บอกได้นะคะเนาะก็อย่างน้อยก็การที่เรามีคนรักก็ดีกว่ามีคนเกลียดการที่เรามีคนที่ สามารถที่จะเป็นเพื่อนที่ดีหวังดีกับเราเพิ่มมาอีกสักคนหนึ่งนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆค่ะใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ